ค่ะ
สวัสดี
มื้อนี้แลงวันที่ 24 เนาะค่ะ
ครับ
แลงวันที่ 24 วันก็กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ สิถวายปู่ช่วงแลง แล้วก็แม่ครูก็แจ้งข่าวเนาะค่ะ แจ้งข่าวว่ามื้ออื่นเนาะค่ะ สิได้ไปร่วมบุญที่วัดป่าโนนจำปาค่ะ ค่ะ สิเฮ็ดต้นผ้าป่าร่วมถวายไปนำกันกับเอฟซีเนาะค่ะ ทั้งไกลทั้งใกล้ ผู้ละเล็กละน้อยไปซ่อยทางวัดเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
วัดป่าโนนจำปา
ค่ะ วัดป่าโนนจำปา วัดป่าโนนจำปา วัดปู่คำตา วัดปู่คำตาสามกษัตริย์เพิ่นลงว่า
ครับ
แล้วก็มันเป็นงาน เขาเอิ้นเบิกเนตรเนาะ เบิกเนตรพระสังกัจจายน์ รำถวาย
ครับ
พระมหาจักรพรรดิ เออ ไม่เป็นไร
เปียกใหญ่ได้แม่ครูหลง เพราะว่าสร้างหลายอย่าง เพราะพระมหาจักรพรรดิบ่แม่นพระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์คือวันที่ 6
ครับผม
เว้าสับสน อันนั้นก็ทับกันแล้วเนี่ยวัน
สับขาหลอกก็คือ
สับขาหลอก โอ้ กูสับขาหลอก
ได้ ไฟก็พอไฟเนี่ย
<laughs>
บ่จักพระสังกัจจายน์ บ่จักจักรพรรดิ เออ นั่นล่ะ อันเพิ่นก็สิรำถวายนะคะ มีหลายอย่างหลายแนวที่เพิ่นก็สิทำพิธีค่ะ แม่ครูก็สิออกไปช่วงบ่าย ก็สิเอาน้ำไปถวาย เอฟซีเพิ่นก็ฝากร่วมบุญมาเนาะค่ะ เพิ่งน้ำ มันก็ขาดน้ำเนาะ เพิ่นว่าน้ำมันก็ เออ มันไกล มันไกลจากบ้านนะคะ เฮาก็เอาไปหลายเติบ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเอฟซีไปร่วมงานก็สิบ่มีน้ำกินเนาะ
โอ้ ค่ะ
แม่ครูก็แก่น้ำไปนำ แล้วก็พร้อมทั้งปัจจุปัจจัยที่เอฟซีร่วมฝากบุญมานำกัน อธิษฐานจิตไปนำกัน แล้วก็พร้อมทั้งว่าไปขอโชคว่าเถาะไป ไปรำถวายขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานแม่นบ่
ค่ะ
เพื่อบางเทื่อบางทีเพิ่นก็สิหลีโตนลูกหลานเพื่ออันนี้แม่ครูก็ไปขึ้นเงินเรียบร้อยค่ะ รางวัลที่ 3
รออยู่ตั้งหลายมื้อมาเอง
เขาก็เลยว่า
ที่ 3
เพิ่งมีเด้ครับว่าซั่น เพิ่งมีได้คนได้ห้าใบนี่มาขึ้นเงิน ส่วนมากมีแต่ใบกับสองใบ
โอ้
รางวัลที่ 3 บ่ค่อยมีค่ะ ห้าใบเขาว่า แม่ครูก็เลยเสี่ยงโชคมานำเด้อค่ะนี่เด้อ
โอ้ หยิบมาด้วย
หยิบมาเพิ่นว่า ให้โชคให้หมานต่องวดเด้อ ว่าซั่น
ต่อมาแล้วนะ
นี่นะคะ มี
มาแล้ว
นี่เด้อค่ะ นี่เด้อ
90
ค่ะ มี 90 มี 94 คือเก่าล่ะค่ะ 90 94 50 นี่ล่ะค่ะ แม่ครูก็หยิบมาเพิ่มเติมอีกเด้อค่ะเด้อ หาเกียรติแตงโมเบิ่งคักๆ เห็นบ่
ค่ะ
นี่ค่ะ เออ มี 90 มี 94 มีหยังก็ได้ 94 50 90 เนาะค่ะเนาะ เออ เนี่ย แต่ว่าก็กลับคือเก่าล่ะค่ะ 49 ก็มี 49 และ 94 เพราะว่าเป็นอายุแม่ครูเนาะค่ะ เพราะว่าวันที่ 6 มกราก็ครบสิเป็นสาวอีกรอบหนึ่งค่ะ 50 ปี
ค่ะ
เพิ่มตัวเลขขึ้นอีกตัวหนึ่งนะคะเด้อ จาก 49 เป็น 50 นะคะ
อ๋อ
ค่ะ พอดี
แม่ครูก็หยิบ
ค่ะ
วันเกิดไปตัวนี้
ค่ะ หยิบใส่วันเกิดไว้เนาะค่ะเนี่ย ปกติปู่ก็ว่า 650 นั่นล่ะ แต่ว่าเฮาได้ถ่ายได้ 850 ค่ะ ได้ 850 นี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อวันที่ 6 มกราก็สิเป็นอัญเชิญองค์ปู่อนันตนาคราช สุโขทนาคราช พญานาคสององค์ แล้วก็พระสังกัจจายน์นะคะ ร่วมรำถวายไปนำกัน มื้อนั้นเป็นงานใหญ่ค่ะ เป็นงานใหญ่เนาะค่ะ รำถวายพร้อมทั้งหอระฆัง แต่ว่าโบสถ์นี่ที่บูรณะอยู่บ่รู้ว่าจักสิทันบ่ทัน แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาหลายอย่างเนาะค่ะ แต่ก็สิจัดใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ บุญเดือน 3 เด้อค่ะ สิจัดใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็รำถวายเพิ่นไปซะก่อน แล้วก็อัญเชิญเพิ่นนะคะ ทีละก็ถ้าฟังข่าวดี หาบางเทื่อบางทีปู่ปล่อยเนาะ ปู่ปล่อยต่องวดจากวันที่ 30 แล้วก็วันที่ 6 พอดีเป็นวันเกิดแม่ครูพร้อม ก็อาจสิมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างนั่นล่ะค่ะ ปู่ประทานพรให้ลูกให้หลาน แต่ว่าที่แน่ๆ วันที่ 30 ซะก่อน ที่แน่ๆ คือวันที่ 30 แล้วค่ะ
หยิบมาแล้วนะคะ
เออ ก็ขอ แม่ครูก็ขออวยพรให้เอฟซีนั่นล่ะค่ะ ให้มีโชคมีลาภ ให้ได้นำกัน ภาวนาเนาะค่ะ ภาวนาที่โตที่ปู่เพิ่นเน้นๆ ให้ ก็ให้เอฟซีนั่นล่ะค่ะ ให้ได้ ว่าต่อไปสิได้ร่วมสร้างร่วมแปลงไปนำกันกับแม่ครู เพราะว่าขั้นแรกก็คือสิเฮ็ดประตูโขงบัดนี้ ประตูโขงบ่ทันมีประตู เห็นบ่ เกียร์ไป ค่ะ ถ่ายเพิ่นเบิ่งเลยเด้อ <laughs> บ่มีประตูค่ะ เพราะว่าเฮาก็ต้องได้มาบูรณะใหม่หลายอย่างเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่มีผู้ไปบูรณะเนาะค่ะ ก็กำแพงวัดก็แล้วข้างเดียว ค่ะ ข้างนี้ก็ยังบ่ทันเสร็จค่ะ ยังบ่ทันเสร็จ ก่อนสิได้สร้างแดนนรกสวรรค์ก็ต้องเฮ็ดประตูโขงก่อน แล้วก็กำแพงให้มันแล้วเสร็จซะก่อนค่ะ ปู่ว่าสิเฮ็ดเป็นคนละขั้นตอน เพราะว่าสิเฮ็ดแดนนรกสวรรค์นี่ มันใช้งบหลาย แต่ว่าก็ใช้เวลาคือกัน ใช้เวลาอีกยาวเนาะค่ะ ปู่ว่าบ่ทันพาเซาสร้างง่ายดอก ว่าซั่น ลูกหลานบ่ต้องตกใจ ปู่บ่ทันได้ อธิษฐานจิตไปนำกัน นั่นล่ะ บอกบุญมาเด้อค่ะเด้อ คือวันที่ 25 มื้ออื่น ก็สิได้ไปวัดป่าโนนจำปา รำถวายนะคะ เบิกเนตร พระจักรพรรดิ องค์พระจักรพรรดิ บ่แม่นพระสังกัจจายน์ค่ะ <laughs> เน้นพระสังกัจจายน์ บ่แม่น คนละมื้อค่ะ คนละวัด ปู่เททองอีกวัดหนึ่งนะคะ วัดป่าโนนจำปาอีกวัดหนึ่งที่แม่ครูได้พาเอฟซีนะคะ ทางไกลทางไกลร่วมสร้าง คือวัดป่าโนนจำปานี่สร้างปู่โสมย่าสอน แล้วก็ปูกระเบื้อง มุงหลังคา มุงหลังคาศาลาเนาะค่ะ พร้อมทั้งองค์แม่ย่าปทุมมา ปู่ศรีสุโธ แม่นบ่ หลังคาเนี่ยคือแล้วเสร็จแล้วเด้อค่ะ แล้วเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ก็มีแต่ว่าเพิ่นสิสร้างอีหยังอีก พระจักรพรรดิเพิ่นก็สิมื้ออื่นนี่แหละค่ะ จะเป็นพิธีใหญ่ จั่งรอติดตามเด้อค่ะเด้อ ทางช่องของเฮานั่นล่ะ หลายช่องค่ะ เพิ่นไปติดตาม โอ้ ไปขึ้นง่ายอยู่เด้ เงินเป็นตาถืกอยู่เด้ แม่ว่า
ตอนขึ้น ตอนหยิบนี่แม่
โอ้ย คือได้ง่ายแท้เนาะ เนาะ ไปเขาเจ้าโลดบ่เหียจักเม็ด ย้านแต่ได้น้อย เพิ่นว่ามาโลดว่าซั่น โอ้ย ได้จักใบว่าซั่นว่า ขึ้นง่ายหลายหยังว่า เป็นตายามอยู่ แม่ครูก็เลยจองไว้ งวดหน้าแม่ครูก็สิมาเอาอีกคือกันเด้อ สาธุ ขอให้ได้ ขอให้ได้ เพิ่นว่า <laughs> ก็เอาเสี่ยงโชค เสี่ยงโชค ว่าเพิ่นก็เลยได้เลข 94 94 ฮู้จักบ่ ชุดใหญ่สำเร็จแม่ครูซื้อนำเพิ่น
อันนี้คือร้านเพิ่นหยิบคือให้บ่
แม่น
94
94 ชุดใหญ่ 10 ใบ
โอ้
<laughs> 10 ใบ บ่ได้ว่าธรรมดาเด้เจี๊ยบ เพิ่นเออ
ได้แน่
นี่แหละ
ได้
บ่แน่เนาะค่ะเนาะ หันได้ก็ได้
วันที่ 3 ยังนอนกอดตั้งหลาย
ค่ะ ขอให้ได้นำกัน โอ้ย
เฮ็ดเฮียแน่
บ่รู้เรื่องยังไงตัวบ่ออก อันช่วงงวด
<laughs>
โอ้ รถนั่งนอนเซย รถบ่ฮู้จักเลยว่าเจ้าของถืกเนาะ รถนั่งอยู่ งวดหน้าเอาใหม่ คิดว่าบ่ได้แท้ ที่แน่ๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่ครูเอาไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชุด 10 ใบ นี่ล่ะที่ร้านแม่ครู
94 นะคะ
นี่ล่ะ 94 นี่ล่ะค่ะ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่มันมีหยังแด่ 807 794 ค่ะ
794
807 794 ค่ะ 10 ใบ เอา คือว่าอึดแท้ สมัยครูไปคือบ่อึดว่าซั่น เป็น 10 ใบก็เลยเหมาหมด
ครับผม
ขวดมาแล้วนะคะตัวนี้ เอา ผู้ใดว่าได้หยิบกระเป๋า
ให้ไปเย็บใบสองใบไว้
บ่แน่เด้
เสี่ยงโชค เสี่ยงโชค
โตแล้วมาอีกเนาะ
เพื่อบางเที่ยบางทีหาฝันดีก็นวลเอาอีกเลยโลด
อายุ 49 โอ้ ก็ไปซื้อ 94
บ่แม่นอายุ 94 เด้อค่ะ มันออกตัวกลับ อันนี้มันออกตัวกลับก็ได้ มันมามาเองแต่ปู่บอก
ครับผม
16 ยังออก 61 แม่นบ่ เพราะว่าปู่ว่าวันที่ 61 บ่มี มีแต่วันที่ 16
นะครับผม
เออ เฮาก็ใส่พิจารณาเบิ่งตัวปู่ว่า อันนี้ก็แม่ครู 49 แต่ว่าต้องไปซื้อ 94 เพราะว่าปู่บอกอยู่เลย เว้าดูแล้วเกิน 94 นะ
ครับผม
แม่ครูก็เลยไปหยิบเอาได้ชุดใหญ่ ภาวนาให้โชคให้หมานนำกันเด้อ เอฟซีเด้อนี่ สิว่าแม่ครูคือบ่โชว์ให้เบิ่งแหน่ ซื้อตัวใด ค่ะ นี่ล่ะ
ที่แน่ๆก็หยิบมาหลังไปขึ้นศาลา ค่ะ แม่ครูเนาะ
เออ
90
ร้านนั่นล่ะ
94
ร้านที่แม่ครูได้
50
เออ นี่ล่ะ 50 50 94 และ 49 แต่ว่า 94 ได้ชุดใหญ่ ได้ 10 ใบเลยออกมา
เผื่อมีโชคมีลาภนำกันค่ะ
ได้โชคนำกัน แต่บ่แน่แม่นบ่ ผู้ใดฝันดีบ่งวดนี้ ถ้ามีผู้ฝันดีไป แอดมิน
มีแต่นอนดี
เออ มีแต่นอนดีแม่นบ่ ทำงานหนักแม่นบ่ แตงโมก็บ่ฝันเลยแม่นบ่งวดนี้
บ่จ้ะ
มหาเฮงก็บ่ฝัน
ครับ
โอ้ บ่ต้องฝันดอก ถ้าเอานำปู่นั่นล่ะ แม่ครูก็บ่ฝันแหม ปกติแม่ครูสิฝัน แต่ว่าโดนๆสิฝันเทื่อหนึ่ง มีเทื่อหนึ่งฝันว่าเจ้าสิฝันบ่คิว มีที่แม่ครูจำได้มี 72 กับ 69 เพิ่นก็ยังถืกรางวัลที่ 1 12 ล้าน อันแม่ครูก็บ่แน่ใจเนาะว่าเจ้าสิฝันคิวบ่ ฝันเห็น 72 กับ 69 กับ 72 อีหลี แต่งวดนี้บ่ทันฝันเด้อค่ะ คือแม่นปู่ลาวสิให้ฝันจ่อๆ มื้อก็บ่จัก คือแม่นซื้อถืกแล้วก็บ่จัก เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะค่ะ จั่งขึ้นมาถามปู่เนาะ
จ้ะ
ครับผม
ค่ะ ให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ เอฟซี สาธุ
สาธุ สาธุ กันนะครับเนาะ ตามนั้นพี่น้องพิจารณาเบิ่ง แม่ครูเพิ่นไปต่อโชคนะครับเนาะ สวัสดีครับ